โอ้ขวัญหล้าเนี่ยนะคะเป็นเด็กที่ใสซื่อบริสุทธิ์เจ้าสัวเคยเห็นเด็กสาวที่ไหนที่ดวงตาสวยขนาดนี้บ้างไหมล่ะคะ
ไม่เคย เด็กคนนี้หน้าตาสละสลวย กิริยามารยาทก็เหมือนลูกผู้ดี ไม่เหมือนเจ้านางยีพวง กิริยาเหมือนเกิดมาจากโคลนตม
ใช่แล้วค่ะ ยายพวงเนี่ยนะเป็นคนอบรมเลี้ยงดูขวัญหล้ามากับมือเลยขวัญหล้าก็เลยมียายพวงเนี่ยเป็นต้นแบบในการใช้ชีวิต
ยิ่งพูดก็ยิ่งอยากได้เด็กแบบนี้แหละที่ฉันตามหามาโดยตลอด
นี่ฉันเนี่ยดูแลขวัญหล้ามาดุจไข่ในหิน ถึงแม้ว่าจะยากจนข้นแค้นกัดก้อนเกลือกินแต่ก็ทนให้ผ่านมาได้ ฉันก็เลยอยากจะขอ ค่าเลี้ยงดูเอาไปต่อยอดทำมาหากิน สักล้านหนึ่งค่ะเจ้าสัว
ล้านหนึ่งไม่มีปัญหา ฉันจะฝึกอบรมเด็กคนนี้ให้ยืนหนึ่งให้ได้
อ๋อแล้วพวก บ้านใหญ่บ้านเล็กของท่านเจ้าสัวล่ะคะ
เมียจดทะเบียนสมรสของฉัน ตายไปหลายปีแล้ว ที่มันผ่านมาเนี่ยที่มันไม่ใช่อ่ะฉันก็เทไปหมดละ
เดี๋ยวจัดให้ค่ะ น้ำค่ะ อิ่มกันแล้วเหรอคะอร่อยไหม ขวัญหล้า กินข้าวอิ่มแล้วก็พาท่านเจ้าสัวเนี่ยออกไปเดินย่อยหน่อยสิ
ได้ค่ะ แต่ว่าหนูขอไปเอากระเป๋าก่อนนะคะ หนูกลัวของหายค่ะ
บ้านนี้ไม่มีขโมยหรอกนะแต่เพื่อความสบายใจอะ ตามใจหนูแล้วกัน
ดื่มน้ำกันค่ะ อร่อยใช่ไหมคะ
ไปสืบมาว่าเด็กนั่นอยู่ที่ไหน
ขอโทษนะคะ พี่สูตรไม่พอใจขวัญแก้วแล้วจะให้ทิพย์ตามสืบหาเธอทำไมล่ะคะ
ขวัญแก้วเคยช่วยชีวิตพี่ พี่ไม่อยากเอาเปรียบเด็ก
แล้วจะให้เธอมาอยู่ที่นี่กับขวัญหล้าล่ะคะ
คงเข้ากันได้ยาก คงข่มขวัญหล้าจนขวัญหล้าลำบากใจ
แต่ฟังจากน้ำเสียงเธอก็ดูน้อยใจอะไรอยู่บางอย่างนะคะ
เล่นละครตบตาสร้างภาพ เด็กนั่นจองหองอวดดีที่สุด
งั้นก็สั่งมาได้เลยค่ะว่าจะให้ทิพย์ทำอะไร
แล้วก็บุกไปชิงตัวนางพวงจากบ้านเจ้าสัวมาด้วย
ตกลงค่ะ ทิพย์สั่งหอนใจว่าจะโชคดีพบขวัญแก้วที่นั่นด้วยนะคะ
เธอจะไปที่ไหนใจของฉันก็ไปกับเธอเส้นทางที่ต้องเจอจะไกลแค่ไหนไม่หวั่น ช่อง 7 HD TV เพื่อคุณ